สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคกับพาพี่พาน้องมาที่วัดดงนาเพลินครับ พอดีมานี่เห็นพระอาจารย์เพิ่นบอกว่ามีพระธุดงค์เพิ่นสัญจรมาครับ เพิ่นมาเพิ่นจาริกมาไกลว่าสั่นครับเดี๋ยวมื้อนี้แอดกับสิพาพี่พาน้องไป กราบนมัสการท่านครับ เห็นอาจารย์วัดดงนาเพลินเพิ่นบอกว่าเพิ่นมีแนวทางดีๆฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อว่าสั่น แอดก็เลยสิมาขอแนวทางไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี ล่ะครับ ส่วนสิเป็นจังไดนั้นพี่น้องก็ตามแอดมาครับไปฟังไปเบิ่งนำกันครับว่า พระธุดงค์เพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับตามแอดมาครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เอออาสาธุขอมีความสุขความเจริญเด้อโยมเด้อ
ได้ข่าวว่า พระอาจารย์เดินทางมาแต่ไกลมันบ่ครับ
ตอนแรก พระธุดงค์เนาะไปปรากฏอยู่แถวปะท้าย อ่ามีวัดป่าสาลาง แถวนั้นสิมี คล้ายๆกับเป็นหมู่บ้านเมืองเก่า
ครับผม
บ่ฮู้ดอกเพราะว่าช่วงฮู้นั้นว่าปู่ย่าเพิ่นให้เลขถือมาเรื่อยๆปล่อยให้แถวปะท้ายญาติโยมเพิ่นไปเอาถือ
ประไทยโคราชผมมันบ่ครับผม
แม่นละแถวปะท้ายสีดาเด้อ
ครับแถวประไทยแถวสีดา
อืม เออนั่นล่ะ ปล่อยโยมมาถือมาเรื่อยๆแต่ว่าตามมาบ่เคยฮู้จักเรื่องจังซี่จักเทื่อ YouTube ดูออกช่องออกต่างๆ
อ๋อครับ
ใครแม่นทั้งท่านนี่ถือถือหลายปักคันว่าอาตมารู้จักพวก YouTube นะ
โอ้ครับ
อืมพอบัดนี้อาตมาก็เลย ว่าสิตั้งวัดหันบัดนี้เจ้าถิ่นเขาบ่ให้อยู่ให้สร้างหัน
เพิ่นบ่ให้อยู่ติครับ
แม่นก็เลยเดินธุดงค์ขึ้นมาเรื่อยๆมา หน้าหลวงอำเภอบ้านผือ เออเดินธุดงค์ไปเรื่อยไปปรากฏ
อ๋อ
ในปราสาทข้างภูนี่ล่ะ ทำวัดสวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิภาวนาเสร็จสิพักผ่อน ในนิมิตความฝันนั้นมีปู่ฤาษีคนหนึ่ง เขียนเลขให้ ในนิมิตฝัน
ครับผม
มีเลข ห้าเจ็ดสาม แล้วเพิ่นก็ขีดสี่เหลี่ยมไว้
ห้า ห้าเจ็ดสามนี่เพิ่นขีดสี่เหลี่ยมไว้ติอาจารย์ครับ
เท่านั้น แม่น มีสำนั่นเป็นขีดสี่เหลี่ยมไว้วงสี่เหลี่ยมสี่ละไว้ตัวเลขห้าเจ็ดสาม
ขีดสี่เหลี่ยม
อืม
ห้าเจ็ดสาม
แม่นสินี่เพิ่นเขียนให้
อืมเพิ่นวงกลมไว้ให้เลย
ในในนิมิต ในนิมิตที่ ที่เพิ่นเขียนให้ นะ อืม แต่ว่าเลขนี่ก็น่าอัศจรรย์อยู่ เพราะว่าเพิ่นให้เบิ่งเทียเดียว
เพิ่นให้เพิ่นให้เบิ่งเที่ยวเดียวในฝันในนิมิตบ่ครับอาจารย์ครับ
อืม แม่นแม่นแม่น พอสิเบิ่งเทียสองนี่ บ่เห็นตัวเลขกลายเป็นสีดำเบิด
โอ
หายไปหมดเลยสิ้ครับ
แม่น
ค่ะเพิ่นให้เห็นเทียเดียว
แม่นมีตัวนี้
ห้าเจ็ดสาม
แม่น เบิ่งเทียสองบ่เห็นเลขแล้วเพราะว่ามันมันหายเป็นสีดำไปเลย
ครับ
ตอนแรกมันบ่บ่เป็นสีดำเป็นเลขชัดเจนมาก ตอนไหนที่แรกแค่ไหนที่แรก แต่มันก็น่าอัศจรรย์อยู่เพราะว่า ช่วงเดินตะดวงกลับมาปานาเพิ่นนี่ ปู่ฤาษีเพิ่นก็เม็ดเลขผ่านไปเนาะแต่มามาหลังเพิ่น
ครับผม
ก็ย่างไปจังใดบุจิตมันย่างไปข้างกกไม้กกนั่น เห็นตัวเลขเต็มตาเลยบัดเป็นยิมยับยิมยับยิมยับคือมีวิญญาณคนนี่
โอ
ประคับประคอ้งเลขไว้
ต้นใดเจ้าค่ะ
ต้นนั้นนั่นทางนั้น
อยู่เลาะไอ้โบสถ์เก่านี่บ่ครับพระอาจารย์ครับ
แม่นอยู่ข้างบนก็เป็นต้นนั้นเห็นบ่นั่น
โอ้ต้นเปื่อย
ข้างข้องนั่นนะข้างข้องต้นนั้น
ข้างคลองอยู่ข้างข้อง
โอ้ข้างคลองต้นเปื่อยใหญ่นี่ครับ
เออนั่นล่ะต้นนั้นล่ะ
โอ้ต้นเปื่อย
ยิบยับยิบยับยิบยับ มีอย่างอยู่เลขหาเลขสองตัวนั้นขึ้นไปขึ้นมาอยู่
โอ้
เออมีอย่างอยู่เลขหาเด้อเขียนเลขหาก่อนเลขหาตัวหนึงไว้ก่อน
อย่างอยู่เลขห้า
เลขต้นไม้นี่อย่างนี้เลขหา
แม่นเขียนเลขหาไว้ก่อน
ที่พระอาจารย์เห็นเห็นเป็นเลขตัวใดก็ครับ ที่แรกที่แรกครับเจ็ดยังก็ครับ
ห้า ห้าเจ็ดสาม
หาก่อน
ห้าเจ็ดสามมันบ่ครับ
แม่นของของปู่ฤาษีเพิ่นชินไห้อยู่
ปู่ฤาษีเนาะครับ
ปู่ฤาษี
แม่นอยู่ข้างผู้บ้านหน้าหลวงหมู่บ้านหน้าหลวงเลยหมู่บ้านหน้าหลวงไปหน่อยหนึ่งมันสิมีผู้แถวนั้นป่า
อืม
เขียน
ดงดิบหลาย
ปู่ฤาษี
แม่นเพิ่นเขียนให้ ในนิมิต นะ
เขียนให้เนาะ
แม่น นี่หาเจ็ดสามเท่านั้น
ในนิมิต
แม่น อาตมาเนี่ยมักไอ้ถือให้เรียกโยมถือมาเรื่อยๆเด้
สาธุงวดนี้ก็
บ่บ่ฝาตะเทีย แม่น
อ่าถูมาให้
ให้ตรงๆในเด้อเจ้าค่ะ
แม่นอาตมาอาจสิ
ห้าเจ็ดสาม
ถือกับเจ้าผู้เจ้าภูมิเพิ่นอยู่นะ
พี่น้อง ให้พี่น้อง จ้า
ว่าไปถ้าป่าใดป่าสาใดก็เพิ่นก็ให้เรียกอยู่เรื่อย
ให้พี่น้องเอฟ
นะ
ซี เพิ่น
เท่า
แม่น
โชคหมานนำ
ที่จาริกไปมันบ่อาจารย์ครับ
แม่นไปเรื่อยไม่เรื่อย
อืมอาอาจารย์มาตั้งแต่ประท้ายพุ่นที่ครับ
บ่ได้อยู่กับที่ แม่น
บ่มันใกล้ๆตัวนี้
ธุดงค์มา
แม่น
ย่างมาบ่เจ้าค่ะ
มาย่างมาประมาณสองเดือนแล้ว
นางมาเรื่อย
โอ
แม่นสอง้เดือนแล้ว
สา
ๆเห็นอยู่ต้นเปลือยข้างโบสถ์เนาะ
แม่น เป็นคล้ายๆกับมีวิญญาณคนยิมยับยิมยับ
เลขห้า
เลขยิมยับยิมยับได้บ่ได้อยู่ซื่อแต่ว่าตัวหามันอยู่ซื่อ
โอ้เพิ่นสิยำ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 
แม่นยิมยับยิมยับยิมยับ
แต่เหลียวเห็นชัดคือเลขห้า
เลขหาแต่ว่ายิมยับนี่ สลับไปสลับมาอยู่แต่ว่าเป็นเลขตัวเดียวกัน
ต้นเปลือย
โอ
มันจะเป็นเก้ากับแปด
้
เก้าลง
เก้ากับแปด
ขึ้นแปดก็ขึ้นจังซี่นะมันยิมยับยับใส่กัน
โอ้
บางเทีก็เก้าบางเทีก็แปดมันขึ้นไปขึ้นมาสลับกันแค่นี้
ได้เห็นหาก่อนบ่อาจารย์
หาหาจังหาบ่บ่หาบ่ บ่ยิมยับเด้เป็นจังไปเด้
ห้า
ห้านี่เด่นบ่
แล้ว
แมนเด่นแต่ว่า มันสิขึ้นกับลงกับเป็นเลขแปดกับเลขเก้า
เก้ากับแปดนี่สลับกันอยู่เนาะ
เก้ากับแปดนี่เสร็จ
บ่มัน แปดอยู่ข้างล่างเลขเก้า แปดเขียนเขียนอยู่ข้างล่างเลขเก้าก่อนแปด
โอ้
โอ้ยกทางล่าง
แม่น แล้วมันขึ้นไปขึ้นมามัน
โอ้มันสิขึ้นไปขึ้นมา
เออนั่นละเออแบบนั้นล่ะยิมยับยิมยับจังซั่นล่ะ
โอ้เจ้าค่ะ
เก้าขึ้นก้อนแล้วก็มาแปดบ่ครับ
แม่นมันสิขึ้นไปขึ้นมาสองประตูนี่แต่ว่าหาหาเช่นหาไปไปอยู่รอๆกลางเลย
โอ้หาอยู่ตรงนี้
เออนั่นล่ะเต็มเต็มเลยนะเออหาอยู่หันล่ะ
โอ้จ้า
หันละบัดแต่ว่าเลขไปเลขเก่ามันขึ้นไปขึ้นมาอยู่นะสองตัว
อ๋อ
โอ้จ้า
นี่ นั่นละเออเออเออมันสิไว้มันงงนะเออ
ห้าเก้าสิบ่มายามอีกบ่ เอาตัวนี้เอาออกซะเนาะ
แม่นเอาสั่นละมันสิเออนั่นละต้นไม้เพิ่นเพิ่นไหนจังสั่น
ตัวนี้ก็เอาออกเนาะ
แม่นว่า นั่นละ
นี่มันอยู่แบบนี้
หันละ แม่นแต่ว่าเลขหามันอยู่ซื่อๆแต่ว่าเลขเก้าเลขแปดมันขึ้นไปขึ้นมา
แต่ว่าสองตัวนี่แล่นหน้าแล่นหลัง โอ้สองตัวนี้สิแล่นขึ้นแล่นลงโยงกัน
แม่น เออสลับกันไปสลับกันมาอยู่แม่นแม่นแต่จะหาอย่างนะ
โอ้เจ้าค่ะ
คิดว่าบ่บ่หาเก้ากับหาแปด
จ้ะ
มีสองมีสองอย่างมีสี่
ตัวเก่า
แมนมีมีสองเก่า
ห้าเก้าห้าแปดเก้าห้านี่เป็นจังไหนเจ้าค่ะ
แมนก็แมนมีซ้ำ
เก้าแปด
โอ้เก้าแปดนี่เป็นจังไหน
ก็แปลนี่พอคือดอกเพราะว่ามันมันมีตัวอย่างอยู่หามันอย่างไว้อยู่มั้ย
โอ้หาย่างแล้ว
แมนคือเขาสิให้เขาบ่แปดกับ
ห้าเป็นตัวยืน
ห้าเก้าห้าแปด
เก้าสินะ เออมันจะเป็นจังสี่นะเขาเขาจังสี่มันสิมันสิชัดเจนกว่า
ตามรัฐ แต่ตามพระ
ตัวเด่นมันสิเป็นจังสี่เห็นบ่อาจารย์ มันสิ ขันออกมาจับคู่มันสิมาเป็นจังสี่เห็นบ่ครับ
แม่นถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
นี่นี่
แม่น
อาจารย์แล้วว่าเป็น
ครับนี่แหละมันอยู่จังสี่แล้ว
เออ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 เป็นสันเออถูกต้องแล้ว
เพราะว่านี่มันเป็นตัวอย่างนี่แล้วหานี่วันนี้ลงมา
แม่น
บัดนี้เขาจับครู
นี่ โอ้แต่ว่า เลขนิมิต
แม่นแต่ว่า
ปู่ฤาษีเขียนให้นี่
เขียนให้นี่นี่นี่ซ้ำนี่นี่
อยู่อยู่ไอ้
อยู่บ้านนาหลวง
บ้านหน้าหลวง
บ้านนาหลวง
อืมเอาละพ่อแล้วไป
อยู่อำเภอบ้านผือ
อำเภอโอ้เอาอยู่เพิ่นเอออยู่อำเภอบ้านผือเนาะอาจารย์
แม่นแต่นั้นมันมีภูเขาหลายเด้มีปลาปลากระไงปลาตะยานอยู่แถวนั้น
ครับผมโอ้ครับ พระอาจารย์มามาหอดวัดเท่านี่เมื่อใดครับเนี่ย
มาได้สามสี่
โอ้ย
หามือเราเด้
หาเมื่อละติครับ
แม่นโดนเราเด้แต่กำยามกำมันนี่
ไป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 
โอ้ตอนปู่ฤาษีเพิ่นมาทำพิธีอาจารย์บ่ได้
ไปดื้อ
บ่มาว่าท่านมาหลัง
อยู่นี่มันครับอ๋อครับ
จังไดจิตใจจังไดยามไปกกไม้ตัวนั้นเห็นตัวเลขเลยวันนี้
มาหลังเพิ่น เห็นตัวเลขซุ่มนี่แหละติครับเนี่ยอ๋อครับ
แม่นยิบยับยิบยับอยู่คล้ายๆกับมีวิญญาณคนนี่ล่ะเป็นยับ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 
เขียนละมั่ง
นั่นล่ะ
ปกติแต่ก่อนที่อาจารย์มาทางอำเภอปะท้ายมาทางพุ่นนี่คันนิมิตนี่มันได้โลดบ่ครับ
แม่น แม่นอาตมาปล่อยให้คนหน้าเอ่อหน้า หน้าหน้าหลวงนี่งวดว่าหัน
งวดวงหนึ่งนี่บ่ครับ
แม่น เก้าหนึ่งเก้าถีกสามตัวเลย
โอ
โอ้เก่าหนึ่งเก่า
้
แม่นให้เป็นวัดหน้าหลวง
ครับโอ้สาธุให้มา
ครับ เมื่ออาตมาก็งงตัวผู้ที่เพิ่นให้อยู่เรื่อยกันตามาเดินธุดงค์นะเพิ่นเหลือตัวอย่างไรบ่ฮู้แต่ว่าเคยถืออยู่ประจำจังซี่นะเด็ก
โอ้ครับ
เขียนไหมก่อน
อันนี้วันนี้ปุรุษีเพิ่นยันให้ ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสามเม็ดเดียวเนาะครับ
แม่น แม่นต่อจากเก้าหนึ่งเก้ามองหามาหวานมองเดียวกัน
มองเดียวกันพุ่มเดียวกันมันบ่ครับ
แม่นแต่แม่นแต่เพิ่นเขียนให้ตัวนี้บัดนี้ งวดข้างเก้าหนึ่งเก้าแม่น
มองเดียวพุ่มเดียวกันห้าเจ็ดสามนี่เนาะครับ
แม่นแม่นรุ่มเดียวกัน
แต่ว่าเห็นอยู่ต้นเปื่อย
อยู่อยู่ข้างโบสถ์เฮานี่
อยู่ต้นเปื่อยใหญ่นี่ ข้างโบสถ์เก่านี่เป็นวัดดงนาเพื่อนเฮานี่เนาะ
แม่นละ แม่นละ
เห็นหาย่างมันบ่อาจารย์ที่แรก
แม่นแล้วก็ แม่นเก้าก็แปดขึ้นไปขึ้นมาสุดสุดขึ้นไปขึ้นมาอยู่
ขึ้นไปขึ้นมาที่ครับครับ
แม่น
อืม
วัดในบัดบ้านวัดนั้นไปเรื่อยๆ
อื มครับ
เดี๋ยวสิโทรบอกกันไปทางใด
ครับครับ ครับ
ตามวัดป่าสา
โอ้
โอ้
ตาม
ครับ
ก็สิได้ตามพระอาจารย์ตัว
วัดล่างตามหยัง
ตาม
บัดนี้
แม่น
อาจารย์แล้วเอาเอาแต่เบอร์โทรไว้แล้วก็โทรหาอาจารย์อาจารย์โทรหาก็ได้ครับ
แม่น แม่นล่ะ
เป็นเลขนิมิต
จ้ะ
แม่น อาตมาไปจังซั่นนะโอ้กันจังซี่ถือคักอยู่ดอกเพราะว่าอาตมาเคยเคยได้
ฟ้า คัน อยากให้
นำจากพื้นที่แบบนี้หลายเที่ยแล้ว
ครับอยากให้พี่น้องเอฟ
พระอาจารย์
ซี เพิ่น
แม่น
มั่นใจตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ห้าเจ็ดสามที่พระอาจารย์เรามั่นใจ
แม่นผู้เพิ่นเขียนให้
สาม
ปู่ฤาษีเขียนให้
อืม แต่ว่านั่นก็เป็นตัวเลขสองตัวซะที่วัดป่าหน้าเพื่อนของเฮาก็นะเป็นเลขสองตัวซะห้าเก้าห้าแปดเป็นเลขสอง
ครับ หาเก้า
ห้า
ตัวซะไป
หาแปดสองตัวเท่า
เก้าห้า
แม่นเป็นเลขสองตัวซ้ำนั่นซะ
นี้เนาะอาจารย์เนาะ ครับ
เพิ่นให้จังซี่อีหลี ก็ตามเพิ่นให้
แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่งเข้ามาปูเพิ่นก็ให้รถ
ได้
แม่น
เพิ่นสิให้รถ
แม่นจู้ซื่อใจมันย่างไปหาต้นไม้ต้นนั้นเลยแม่
หันเห็นรถสิครับ
แม่นบ่เห็นเลขยิมยับยิมยับอยู่บ้านนี่
ครับ
ตัวเลขหารบนบ่ยิมยับยิมยับแต่เก้ากับแปดเป็นไปเปลี่ยนมาอยู่
เอา พี่น้อง เอฟ ซีก็สิโชคดีงวดนี้แหละเนาะ
เลขห้านี่ยั่งติ
แม่น คิดว่าหาสิมาอยู่ดอก
ครับสาธุเด้อให้เป็นไปตามที่อาจารย์เพิ่นนิมิตเห็นเด้อครับ
คิดว่านะ แม่นแม่น จะให้ปู่ย่าซอยญาติโยมอยู่เพราะว่าทางวัดกับพระในเลี้ยวอีหยังแต่ญาติโยม
ครับ ครับอยากให้
จ้า
ไม่เห็นก็ได้
พี่น้องเอฟซี เพิ่น
บ่มีแนวแล้ว
แม่นแม่นให้ปู่ย่าให้ถืออยู่ดอก
วัดนี้ก็ขาดสุแนวเนาะ
แม่น ให้ปู่ย่าเฮานี่ล่ะซอยพระลูกพระหลานซอย
ครับ
วัดหน้าเพื่อนให้มันแล้วซะเพราะว่ามันยืดยาไปมันกับว่า เป็นการ เฮ็ดให้วัดเฮาล่างคือเก่ากันยืดยา
ครับผม
สินะ
คันปู่ย่าเพิ่นช่วยกัน
แม่น แม่น
ให้ ตัวเลข เอฟ ซี เพิ่นถือก็สิพอมีเงินมา
เออนั่นล่ะ
สร้างให้มันแล้วเนาะค่ะ
เออลากาจะให้ปู่ย่าซอยในวันนี้ล่ะ
ครับก็ใส่ผู้เพิ่นมีหูแก้วตาทิพย์เนี่ยเนาะอาจารย์เนาะ
เออ เออ แม่น แม่นปู่ย่าผู้เพิ่นมีฤทธิ์มีเดชมีตาที่หูที่ผู้นั่นล่ะให้มาซอย เออวัดหน้าเพื่อนนี่ ซอยญาติโยมให้เพิ่นได้ถือได้ เงินได้ไม่มาสร้างมาเฮ็ดในวัดเฮามันแล้วตัว สนั่นตัวปรารถนาสนั่น
ครับพระอาจารย์ครับท้ายคลิปแล้วให้นิมนต์พระอาจารย์
แม่น แม่น
ฝากให้พรญาติโยมนะครับผม
อ่าสุดท้ายนี่ก็ให้ญาติโยม จงมีความสุขความเจริญเด้อเออ ให้ รุ่งเรืองในหน้าที่การงาน อ่า มีความสุขมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณสมบัติทุกคนทุกท่านด้วยเถิด
สาธุ
สา